ขานมามัน
ขนมหัน ห้ามพอ
มีอายุกี่ปีเลยนี่ตอนนี้ท่าน
น้ำมันแข็งจะจะดี
พระธาตุยอดเจดีย์
อันได้ทรงเห็บนี่ครับตัวที่สอง
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ก็โยม
มันก็ นี่
อืมสูงเจดีย์
เขาเรียกว่ารังต่อช่อเจดีย์เนี่ยท่านนี่เขาได้ยังท่านรู้เขาว่า
น่าประมาณเมตรหนึ่งน่าจะประมาณ สูง
น้ำพุแค่ไหนครับ เออ
สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบนิ้วครึ่ง
สูงน่าจะประมาณเมตรได้ก่อน
สามสิบหกเดี๋ยวท่านจดก่อน ข้างสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าครึ่ง สิบเก้านิ้วครึ่ง
สิบเก้า
ยี่สิบก็ได้เนาะยี่สิบอันนี้เท่าไหร่สามสอง สิบสองสามสามหกสามยี่สิบข้างบนนี้สามสองสามหก
ยี่สิบ สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องออกเดี๋ยวผมดู
ฐานกว้าง
เท่าไหร่
กว้างประมาณประมาณยี่ยี่สิบนิ้วทรงเหมือนเจดีย์
สูงเจดีย์
สูงถ้ารังต่อทั่วไปจะจะกลม
ต่อเงินต่อทอง สองสามสามสิบหกล่างยี่สิบข้างบนสามสิบหกเห็นไหม ถ้าไม่เข้ามาจะไม่เจอ ไม่โชค มาทานแบบนี้มา สุดยอด
ไม่ตามเสาซี
สองฟุต
สอง
ประมาณห้านิ้วสองฟุตกว้าง นี่ใหญ่นะ
นี่จะใหญ่
นี่มันออกไหม ใครก็คือว่ารังต่อเงินต่อทองเนี่ยนะจะมีรังหนึ่งจะเป็นรูปของคล้ายลักษณะของพระเจดีย์นะฮะ ที่มีฐานใหญ่
เพราะว่าพระจันทร์เนี่ยตอนออกมาเนี่ยเขาจะบาหันตอนที่มันออก
ต่อช่อเจดีย์นี่เป็นยังไงครับ
อ๋ออันนี้รังต่อพอดีโยมเขาเขาได้มาแล้วก็เขานำมาถวายไว้ที่วัดก็เลยเอามาตั้งไว้เพื่อให้โยมสักการะบูชาเพื่อเขาเรียกว่าต่อเงินต่อทองอธิษฐานเงินทองไหลมาเทมา มีกินมีใช้ไม่อดไม่จนให้มีเงินมีทองเต็มเหมือนเหมือนรังต่อต่อไปเรื่อยๆไม่ไม่มีคำว่าหมดต่อเงินต่อทองต่อโชคต่อลาภต่ออำนาจวาสนาบารมีทั้งหมด